นี่ครับทีมงานเป้าแตกหมดแล้ว กางเกงขาดหมด อยากจะขอทาน เดี๋ยวมันเสียวไว้ใส่เหยื่อก่อน
เที่ยวใหญ่ก่อน
เอาเร็ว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 เดี๋ยวพึ่งเรากันเรากันเรากัน โอ้โห นี่ครับปลาภูเขาปลาพวง เอาแล้วติดปลาใหญ่แล้ว ติดปลาใหญ่แล้วติดปลาใหญ่แล้วดึงลูกเอาหลุดเฉยเลยโอ้โห เดี๋ยวเราจะไปล่าปลาพวงกันละ
และเอาของให้คนที่ไม่ค่อยสมประกอบ
นี่ครับ หาพวงมาล่าปลาพวงแล้ว ปลาพวงภูเขา นี่เราขึ้นมาที่ จังหวัดน่านนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ห้ามแย่งกัน ไปครับเราไปตามล่าปลาพวงกัน
นายก็ถ่ายวิดีโอไปมาตั้งหลายคนนายก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่มีเวลาตกหรอก
โอเคโอเค โอเคโอเค นี่เป็นวิธีเกี่ยวเหยื่อนะครับ เราใช้ไส้เดือนตกนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ พร้อมโยนครับ เอาเลย ไส้เดือนหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับไป หาไม้ใหม่ นะครับถ้าไม่มีปลาเราก็จะไปเรื่อยๆดูสิน้ำแรงมาก อันนี้หน้าน้ำหลากน้ำแรงมากนะครับ เดี๋ยวเราไปหาไม้ใหม่นะครับแล้วก็ไปเจอกันที่หมาย เดี๋ยวรอลุ้นนะวันนี้เราจะ กินแห้วหรือจะได้กินปลานะรอลุ้น มาช่วงฝนตกด้วยจะทางจะเละๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับ นี่นะครับหมายเราข้างบนน่าจะไปไม่ได้ละน้ำเชี่ยว นี่ครับเบ็ดเรียง นี่เรียง3คันครับสวยๆรอลุ้นดูปลา เที่ยวเดินป่าน่าน ลุ้นดูครับ3คันนี้ เอาเร็ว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  อย่าเพิ่งรอก่อนรอก่อนรอก่อน อย่างไวครับสายไว ตอดอยู่เขากำลังตอดอยู่มีคันฟ้าคันฟ้า รอลุ้นดูซิว่าจะได้ปลาไหมเฮ้ยเฮ้ย มันตอดอยู่ ยังมันตอดไส้เดือนอยู่เลย
อะไรวะ
มันนั่นได้มาเลยนะ
มันต้องทีๆก่อนเด้อตึ๊ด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 ทีๆก่อนดิ ลุ้นต่อไป ปลาเพิ่งต่อเองโอ้ไม่น่าเลย โบไม่ชอบอย่างนี้โบไม่ชอบนะ เดี๋ยววันนี้โบจีนแดงจะมาสอนตกปลา โอ้พลาดเลยละเบ็ดผมอีกแล้วเบ็ดผม
ถูกต้องอ่ะตัวเนี่ย
รอให้มันชัวร์ๆก่อน ปัญหาคือที่จะไปหาเหยื่อ
เดี๋ยวยังเต็มเลย
เข้าใจไหม ไม่ผ่านแล้วเหยื่อนั่นน่ะ
นี่
เดี๋ยวมันเสียวเฮ้ยใส่เหยื่อก่อน
เสี่ยว
เสี่ยวใหญ่ก่อน
เสี่ยว
ซีลให้เซียว
เอาเราต่อแล้วเดี๋ยวรอก่อน
เขาเปิดไม่ใช่
โดนครับมีคนยอมแพ้ยกธงขาวแล้วนอนพื้นไปแล้ว ยกธงขาวนอนพื้นแล้วไม่ไหวแล้ว ใช่
อืม
เอาออกมาดูให้ได้นะว่าตัวใหญ่ขนาดไหนนะ เอาออกมาให้ได้แล้วก็ทรมานมันด้วย พันกันแล้วชู ชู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 แล้วก็ จะ
อะไรวะดึกหัวหรือดอกหอกเดี๋ยวก่อนนะ
เอาชัวร์ คันโกงกันดิ
โอ้คันลากกันไปขนาดนั้นแล้วตะเกีย
มันวิ่งเอาอ่ะ
เนี่ยเขาจะล่าเว้ยเกียร์ที่เขาจะปางขึ้นล่างนะ
เขาไปให้โต เขาต่อ
ชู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 เต็มตัว
ก็เหยียบต้นหอมเขาแล้ว
ใช้ก็ได้
ต่อจะไม่เหรอกุ้งต่อจะไม่เหรอ จะไม่เคยต่อ
เดี๋ยว
ฮะ
ไม่ให้หรอ
ไม่รู้มันเล็กหรือมันกินแล้วแบงที่ก็บอก
หัวเตาล่อ
ดูทีมงานครับอยู่สู้แดดมาก แดดร้อนแต่ก็ยังสู้ครับไม่มีใครหลบแดด ผมมานั่งในร่มแล้วตอนนี้ สู้แดดไม่ไหว ตอดดูนะครับแต่ว่าไม่ได้ตัวเนื้อปลาตัวเล็กหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่า ฟังเขาบอกนี่เขาก็ได้ไซส์ 5-6 โล 10 โลเลยอะไรอย่างนี้ ทีมงานยังสู้ครับ เดี๋ยวรอลุ้นก่อน แล้วก็เดี๋ยว เย็นๆส่งงานครับ เอาละครับตอนนี้ทุกคน ถอยทัพหมดแล้วเหลือผมกับเพื่อนอีกคนนึง2 คนเอง เรายังสู้อยู่ แต่ที่เหลือถอนทัพหมดแล้ว เขาถอนไปข้างล่างเดี๋ยวเราค่อยตามไปครับเดี๋ยวลุ้นตรงนี้ก่อนปลากำลังกินอยู่ ไม่ได้ตัวแล้วมันไม่สบายใจนะครับ สงสัยเราจะต้องถอนทัพแล้วล่ะครับปลาไม่กินละ เงียบละ เดี๋ยวเราถอนทัพไปข้างล่างก่อนครับเดี๋ยวไปลุ้นข้างล่างต่อ ไปครับเราไปลุยต่อ <laughs> สะดุดเกือบล้ม นี่คลองธรรมชาติครับ น้ำคลองเล็กแต่น้ำแรงมากน้ำมันมาไกล เดี๋ยวเราไปตกปลาต่อไปหาบ่อตกปลาต่อนะครับเป็นแอ่งน้ำ ไปครับ นี่ครับทีมงานเป้าแตกหมดแล้ว กางเกงขาดหมด <laughs> อยากจะขอทาน ไปครับ เราไปกลับไปสู่บ่อที่เดิม แล้วก็เราไม่ได้ปลาเราก็จะกลับบ้านแล้วไปครับ <coughs> นี่ครับเดินลุยป่า เราจะกลับมาสู่เป้าหมายแรกของเราเพราะข้างบน ไม่ผ่านนะครับสู้บ่อนี้ไม่ได้ บ่ออยู่ด้านหน้าเรา หน้าหน่อไม้เลยครับหน้าฝน ถึงแล้ว เดี๋ยวเราตกปลาต่อนะครับ แอ่งน่ามีปลามาก แล้วก็มีรีสอร์ทด้วยสวยๆเลย นี่รีสอร์ทอย่างใหญ่ จานเบ็ดเขาอันนู้นได้ปลาแล้วอาจารย์ ทำไมสายตึงๆ ใช่ไหม เมื่อเช้ามาไม่ตึงนี่ เดี๋ยวเรากลับก่อนนะครับผม ปลาไม่กินละเย็นละนะครับเราถอนทับกันหมดแล้ว เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนานาทุกท่านนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมโอเคครับ